สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมเช่นเคย บนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมขอเสนอตอน หลวงพ่ออุตตมะ เทพเจ้าแห่งสังขละบุรี เรื่องราวนี้ผมได้เรียบเรียงเนื้อหามาจากบทความของทองทิวสุวรรณทัศน์ ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ที่เคารพศรัทธาต่อหลวงพ่ออุตตมะเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากได้มีประสบการณ์ตรงที่พบกับตนเองเมื่อครั้งที่ท่านได้ป่วยหนัก แต่ได้รับเมตตาจากหลวงพ่ออุตตมะ เหมือนดั่งวาจาสิทธิ์ทำให้ท่านได้หายจากโรคร้ายได้อย่างน่าอัศจรรย์ หลวงพ่ออุตตมะเป็นชาวพม่าครับ แต่ก็มีชื่อเสียงอย่างมากในประเทศไทย แถบจังหวัดกาญจนบุรี ท่านเป็นพระนักปฏิบัติที่แสวงหาธรรมเพื่อการหลุดพ้น เที่ยวธุดงค์ข้ามแดนจากถิ่นเกิด และได้พบกับสหธรรมิกหลายรูปเช่น หลวงปู่แหวนสุจินโนเป็นต้น ด้วยผมเองนั้นก็ได้ยินชื่อของหลวงพ่ออุตตมะมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็มีสร้อยประคำหนึ่งร้อยแปดของหลวงพ่อไว้บูชาหนึ่งเส้น แต่ก็ยังไม่ค่อยได้ทราบเรื่องราวของท่านเท่าไหร่นัก จึงได้ถือโอกาสนี้เรียบเรียงเรื่องราวของหลวงพ่ออุตตมะ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ท่านเป็นพระผู้ทรงศีลชาวรามัญมอญประเทศ ที่มีชื่อเสียงอย่างมากที่สุดรูปหนึ่งในดินแดนทิศตะวันตกของประเทศไทย ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บางตำราก็ว่าท่านเกิดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ณ หมู่บ้านโมกกะเนียง ตำบลเกลาสะ อำเภอเย จังหวัดยักขมี หรือมะละแหม่งในปัจจุบันนี้ ประเทศเมียนมา โยมบิดาของท่านชื่อนายโง โยมมารดาของท่านชื่อนางทองสุข ชาติภูมิเป็นชาวมอญหรือรามัญโดยกำเนิด มีอาชีพทำเกษตรกรรม หลวงพ่ออุตตมะเป็นบุตรคนหัวปีครับ มีนามเดิมว่าเอหม่อง มีพี่น้องร่วมบิดามารดา สิบสอง คน เป็นชาย แปด คน หญิง สี่ คน หลวงพ่ออุตตมะสมัยยังเป็นเด็กอายุ เก้า ขวบ บิดาได้นำท่านไปฝากเรียนหนังสือกับพระที่วัดโมกกะเนียง จนท่านสามารถอ่านหนังสือรามัญได้ โดยใช้เวลาร่ำเรียนนาน สาม ปี ในระหว่างเล่าเรียนนั้นถ้ามีเวลาว่าง ท่านก็จะออกจากวัดมาช่วยบิดามารดาทำนา หรือทำงานบ้านและก็เลี้ยงน้อง พอท่านอายุได้สิบสองปี ท่านจึงได้ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนประชาบาลประจำหมู่บ้านโมกกะเนียง และได้ใช้เวลาเรียนห้าปี จนกระทั่งจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ แล้วจึงออกมาช่วยงานบิดามารดาทำไร่ทำนา จนกระทั่งท่านอายุได้สิบเก้าปี บิดามารดาของท่านจึงได้พาท่านไปประกอบพิธีบรรพชา ณ วัดโมกกะเนียง โดยมีพระครูเกตมาลาเป็นพระอุปัชฌาย์ นิสัยของท่านนั้นเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เป็นผู้หัวดื้อและก็มีไหวพริบดี เมื่อบวชแล้วท่านจึงสำนึกในพระคุณของพระอุปัชฌาย์ ท่านจึงเฝ้าปฏิบัติพระเกตมาลาอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ทำให้พระอุปัชฌาย์เอ็นดูท่านเป็นอย่างมาก จึงได้ส่งเสริมให้เรียนบาลีพระปริยัติธรรม และในพรรษาแรกนั้น ท่านก็สามารถสอบได้นักธรรมตรี แล้วก็พรรษาที่สองสอบได้นักธรรมโท จนกระทั่งท่านมีอายุได้ยี่สิบเอ็ดปี ท่านจึงได้แจ้งโยมบิดามารดาว่า ปรารถนาที่จะบวชในบวรพระพุทธศาสนา เพื่อปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่อยากสึกออกมา เพราะเบื่อหน่ายชีวิตทางโลก ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เมื่อบิดามารดาได้ทราบถึงความปรารถนานั้น ก็ปลื้มปิติอย่างยิ่ง จึงได้จัดพิธีอุปสมบทให้ที่วัดเกลาสะอำเภอเยจังหวัดมะละแมง โดยมีพระเกศมาลาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระนันทสาโรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระวิสาทเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าอุตตโม หลังจากอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านก็ได้กราบลาพระอุปัชฌาย์ไปจำพรรษาที่วัดปราสาททอง ซึ่งเป็นสำนักที่มีชื่อเสียงในเรื่องของภาษาบาลีและก็ด้านปริยัติธรรม และท่านก็สามารถสอบนักธรรมเอกได้ในพรรษาแรกนั่นเอง หลังจากนั้นครับหลวงพ่ออุตตมะได้กราบลาพระอาจารย์ที่วัดปราสาททอง เดินทางไปยังจังหวัดสะเทิม เพราะได้ทราบข่าวว่าที่วัดสุการีเมืองสะเทิม เป็นสำนักสอนทางด้านพระปริยัติธรรมที่ใหญ่โต มีพระภิกษุสามเณรเดินทางมาร่ำเรียนมากมาย ท่านได้ร่ำเรียนที่วัดสุการีนานถึงเก้าพรรษา จนท่านสอบปริญญาธรรมได้ถึงแปดประโยค โดยการสอบสมัยนั้นจะเป็นการสอบปากเปล่าที่วัดมหาเจดีย์หรือวัดพระใหญ่ เมื่อท่านสำเร็จได้ปริญญาธรรมแปดประโยค ท่านจึงตั้งใจเรียนปริญญาเก้าต่อ แต่สถานการณ์บ้านเมืองเริ่มไม่สงบจากภัยสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านจึงเดินทางกลับมาที่วัดเกลาสะจังหวัดมะละแหม่งเช่นเดิม พระอุปัชฌาย์เห็นว่า หลวงพ่ออุตตมะมีความรู้สูงทางด้านพระปริยัติจึงได้มอบหมายให้ท่านเป็นครูสอนบาลีที่วัดเกลาสะ ซึ่งท่านก็ยินดีและช่วยสอนนานสองปี ในระหว่างที่ท่านจำพรรษาที่วัดเกลาสานั้น พระเกศมาลาซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ได้สอนกรรมฐานให้หลวงพ่ออุตตมะ โดยให้ใช้ภาวนาว่าพุทโธเป็นอารมณ์ และยกสภาวธรรมทั้งหลายขึ้นมาพิจารณาให้เห็นกฎไตรลักษณ์นั่นก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง นอกจากนี้พระเกศมาลาก็ยังได้สอนวิชาพุทธาคมต่างๆให้กับหลวงพ่ออุตตมะอีกด้วย อันเป็นศาสตร์ลึกลับฝ่ายโลกียวิชาที่สามารถปัดเป่าขันธ์ห้าที่ประสบเคราะห์กรรมจากวิบากกรรมที่ไม่เหลือวิสัยเพื่อเป็นการสงเคราะห์แก่ชาวบ้านในสมัยนั้น ด้วยสมัยนั้นครับตามชุมชนจะห่างไกลจากความเจริญทางด้านการแพทย์ ชาวบ้านจึงได้พึ่งพาพระสงฆ์ในยามทุกข์ยากนั่นเอง หลวงพ่ออุตตมะร่ำเรียนวิชาจากพระอุปัชฌาย์อย่างตั้งใจ จนพระเกศมาลาอุทานออกมาว่า หมดวิชาจะสอนให้แล้ว หลวงพ่ออุตตมะจึงได้กราบลาพระเกศมาลาไปศึกษาทางด้านวิปัสสนาต่อที่สำนักวัดตองลอย จังหวัดมะละแหม่งนานหกเดือน จึงได้ออกธุดงค์แสวงหาธรรมไปยังสำนักอื่นๆเพื่อเปรียบเทียบการปฏิบัติ จนกระทั่งท่านได้พบกับพระอาจารย์อัคควังโสแห่งวัดป่าเลไลจังหวัดมันดาเล และขอฝากตัวเป็นศิษย์ปฏิบัติธรรมอยู่หนึ่งพรรษา ท่านพยายามตั้งใจศึกษาเร่งการปฏิบัติภาวนาแล้วก็ตั้งสัจจะอย่างจริงจัง จนเป็นที่แน่ใจต่อพระอาจารย์อัคควังโส พระอาจารย์จึงได้แนะนำว่า ท่านอุตตมะ พอจะเอาตัวรอดได้แล้ว ดังนั้นสมควรที่จะออกธุดงค์เพื่อแสวงหาความวิเวกบำเพ็ญเพียรเพื่อการรู้แจ้งต่อไป หลวงพ่ออุตตมะได้กราบลาพระอาจารย์ออกจากวัดป่าเลไลในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก โดยตั้งสัตย์อธิษฐานเอาเมืองไทยเป็นจุดหมายปลายทาง โดยตั้งเป้าหมายมาที่แม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน อันเป็นดินแดนไกลมองไปทางไหนก็มีแต่ป่าเขา พืชพันธุ์ปกคลุมยอดเขาสุดลูกหูลูกตาเป็นที่อยู่อาศัยของสิงสาราสัตว์มากมาย ถ้าจิตใจไม่เด็ดเดี่ยวพอก็ไม่อาจบุกบั่นผ่านเข้ามาได้อย่างแน่นอน แต่หลวงพ่ออุตตมะได้ตั้งสัจจะ ตายเป็นตายขอเอาชีวิตแลกกับธรรม ไม่อาลัยในชีวิตแม้แต่น้อย ท่านมุ่งหน้าข้ามแม่น้ำสารวิน มุ่งเข้าสู่แม่ฮ่องสอนในระหว่างทางก็เจอคนป่าเจอชาวเขาชาวดอยต่างๆบางเผ่ารู้ว่าเป็นพระก็เข้ามากราบไหว้ บางเผ่าเป็นเผ่าป่าเถื่อนก็จะเข้ามาทำร้ายแต่ด้วยอานุภาพบารมีของท่านก็ทำให้ท่านเป็นที่เคารพในที่สุดแต่ที่น่าสังเวชใจที่สุดก็จะเป็นบางเผ่าครับที่มีความหวาดกลัว ที่เห็นพระธุดงค์แล้วคิดว่าเป็นพญามัจจุราชจะมาเอาชีวิต ต่างก็พากันแตกตื่นหนีหายไป ในท่ามกลางขุนเขาอันสงบและก็สลับซับซ้อนนั้น ท่านก็ได้บังเอิญพบกับสมณะรูปหนึ่ง ที่กำลังนั่งบำเพ็ญเพียรใต้โคนต้นไม้ จึงได้เข้าไปสนทนาธรรมแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน เป็นที่ถูกอัธยาศัยกันดี จากการสนทนานั้นหลวงพ่ออุตตมะจึงได้ทราบว่า พระรูปนี้จะธุดงค์ไปยังพระธาตุเจดีย์อินแขวนเมืองสะเทิม หลวงพ่ออุตตมะจึงได้แนะนำเส้นทางให้ จากนั้นจึงได้แยกย้ายการธุดงค์ต่อไป ก่อนที่จะแยกกันนั้น พระรูปนั้นก็ได้บอกนามว่า ชื่อพระแหวนสุจินโน ซึ่งก็คือหลวงปู่แหวนสุจินโนแห่งวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง เมื่อครั้งราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หลวงปู่แหวนท่านได้อาพาธครับ หลวงพ่ออุตตมะก็ได้เดินทางไปยังวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเข้ากราบนมัสการก็ปรากฏว่าหลวงปู่แหวนจำหลวงพ่ออุตตมะได้ และก็ได้จับมือหลวงพ่ออุตตมะ บอกว่าดีใจจริงๆ ที่ได้เจอกันอีก หลวงพ่ออุตตมะได้ธุดงค์ต่อไปถึงแม่เสรียง ชาวไทยใหญ่ถิ่นนั้นศรัทธาเลื่อมใสหลวงพ่ออย่างมาก ได้นิมนต์ให้ท่านจำพรรษา โดยชาวบ้านได้ปลูกกุฏิไม้ไผ่ให้หลังหนึ่ง ท่านจึงได้อยู่จำพรรษาและอบรมสั่งสอนชาวบ้านอยู่ในศีลธรรม ให้รู้จักทำมาหากิน ไม่เกียจค้าน ให้ละเว้นการสูบฝิ่น สูบกัญชา เพราะชาวบ้านติดกันอย่างมาก ถึงกับเอาฝิ่นเป็นคล้ายกับหมากพลูถวายพระเลยทีเดียว หลวงพ่อจึงได้สอนว่า ฝิ่นเมื่อสูบแล้ว จะมึนเมาขาดสติ เดี๋ยวตายไปจะเกิดเป็นคนปัญญาอ่อนช่วยตัวเองไม่ได้ เมื่อออกพรรษาแล้วหลวงพ่อได้ลาชาวบ้านออกธุดงค์ต่อไปทางแม่สาย ท่าขี้เหล็ก ย้อนกลับมาถ้ำเชียงดาว การจาริกนี้ได้พบกับครูบาอาจารย์รูปอื่นๆ เช่น หลวงปู่ฟั่นอาจารโร ครูบาวง แม้กระทั่งฤาษีพม่า จึงได้แลกเปลี่ยนข้อธรรมกันตามสมควร เมื่อออกพรรษาแล้วได้กราบนมัสการหลวงปู่คำแสนอินทจักโก เจ้าวาดวัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่ และพักที่วัดนี้ระยะหนึ่ง ต่อมามีชาวมอญเดินทางมาจากเมืองมะละแหม่ง เพื่อแจ้งให้หลวงพ่อทราบว่า พระเกศมาลาพระอุปัชฌาย์ของท่านกำลังอาพาธหนัก หลวงพ่อจึงได้รีบเดินทางกลับถิ่นเกิด ที่วัดเกลาสะเป็นการด่วน และได้ปรนนิบัติพระเกศมาลานานสองเดือนเศษ จนกระทั่งพระเกศมาลาได้มรณภาพลง หลวงพ่อได้ดำเนินการเรื่องพิธีศพพระเกศมาลา โดยบรรจุศพไว้ในสถูปภายในวัดเกลาสะ ท่านก็ได้อำลาญาติโยมเพื่อแสวงหาธรรมต่อไป ท่านได้เที่ยววิเวกตามป่าเขาและถ้ำที่เต็มไปด้วยพยันตรายต่างๆทางตะนาวศรี ทวาย จนได้เวลาใกล้เข้าพรรษาจึงจำพรรษาที่วัดธรรมเจดีย์เมืองทวายอีกหนึ่งพรรษา เมื่อออกพรรษาแล้วท่านจึงออกจาริกธุดงค์ต่อไปทางปิล็อก ซึ่งเป็นเขตแดนอันตราย มีโจรผู้ร้ายชุกชุม รวมทั้งกองโจรกู้ชาติของชาวมอญและกะเหรี่ยงอีกมากมาย แต่ท่านก็รอดพ้นภัยต่างๆมาได้ด้วยบารมีธรรม ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์ตลอดการธุดงค์ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลวงพ่ออุตตมะได้จำพรรษาที่วัดปรังกาสี อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี อยู่สองพรรษา และณที่นี้เองครับท่านได้ร่วมกับคณะศรัทธาชาวบ้านสร้างกุฏิศาลา สิ้นเงินไปราวๆ หกหมื่น บาท เมื่อออกพรรษาแล้วท่านได้ล่องแพไม้ไผ่มาตามลำน้ำ เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีทางเดิน ท่านได้ขึ้นแพที่บ้านทุ่งวา แล้วขออาศัยรถถ่อของการ รถไฟมายังตัวเมืองกาญจนบุรี ก็ได้พบกับกำนันเย็น กำนันเย็นได้พาท่านเดินทางไปยังบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี เพราะท่านปรารถนาเยี่ยมเยียนชาวมอญในถิ่นนั้น และที่บ้านโป่งนี้เอง ท่านได้พบกับนายแคล้วชาวมอญรามัญ ซึ่งมีอาชีพเป็นช่างไม้ เมื่อนายแคล้วทราบว่าท่านเป็นพระมอญธุดงค์มาจากแดนไกล ก็ตื่นเต้นดีใจ จึงได้นิมนต์ให้หลวงพ่อจำพรรษาที่วัดเกาะ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เพื่อโปรดศรัทธาชาวบ้านในย่านนั้น ซึ่งเป็นชาวมอญเช่นกัน หลวงพ่อจึงรับนิมนต์จำพรรษาเป็นเวลาหนึ่งพรรษา แล้วก็ร่ำเรียนภาษาไทยไปด้วย พร้อมกันนั้นท่านก็ช่วยรักษาโรคภัยแก่ญาติโยมด้วยพุทธาคมที่ได้ร่ำเรียนมาจากพระอุปัชฌาย์ จนเป็นที่เลื่องลือตั้งแต่นั้นมา เมื่อออกพรรษาแล้วหลวงพ่อได้อำลาญาติโยมจาริกธุดงค์ไปยังทองผาภูมิและสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และจำพรรษาที่วัดกูผาคูจนกระทั่งออกพรรษา นายช่วยซอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลหนองลู สังขละบุรี และนายตัง นายโซย ได้เดินทางไปนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาที่วัดกะล่าง เพราะที่สังขละบุรีนั้นขาดพระสงฆ์เป็นอย่างมาก ประชาชนก็ไม่ได้ประกอบพิธีทางศาสนา เพราะขาดแคลนพระสงฆ์ หลวงพ่อได้จำพรรษาที่วัดกะล่างหนึ่งพรรษา นายทุนซ่าแก้วจันทร์ กำนันตำบลหนองลูได้มานิมนต์ท่านไปจำพรรษาต่อที่วัดศรีสุวรรณ ท่านจึงรับนิมนต์ไปจำพรรษานานสองพรรษา เมื่อท่านได้เดินทางไปถึงเขตอำเภอสังขละบุรี จึงได้พบกับพระธุดงค์รูปอื่นๆ ก็ได้ร่วมเดินทางมาเรื่อยๆ และได้พบกับโบราณสถานที่ชำรุดทรุดโทรม ท่านจึงได้ตั้งอธิษฐานจิตครับ ขอปักกลดประจำณสถานที่แห่งนั้น จะไม่ถอนกลดธุดงค์ไปไหนอีก ซึ่งตรงกับราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นั่นเอง ข่าวที่หลวงพ่ออุตตมะปักกลดไม่ธุดงค์ไปต่อก็ได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ด้วยเพราะเจตนาในการบูรณะวัดร้างเก่าแก่นั่นก็คือวัดวังกะ ชาวบ้านและผู้ศรัทธาต่างก็ร่วมมือร่วมใจกันสร้างวัดขึ้นมา นั่นก็คือวัดวังวิเวการามจนสำเร็จ หลวงพ่ออุตตมะเป็นพระผู้มักน้อย เคร่งครัดในพระธรรมวินัย มีความเมตตาสูง ไม่เลือกชนชั้นวรรณะและเชื้อชาติ ในเรื่องวัตถุมงคลต่างๆที่เป็นที่นิยมก็ได้แก่ลูกประคำร้อยแปดและเหรียญหลวงพ่อ แต่ท่านก็สอนเสมอว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเปลือกนอกของพระพุทธศาสนา คุ้มครองได้เพียงกายและใจในชาตินี้ แต่ไม่พ้นทุกข์อย่างแท้จริง ท่านจึงสั่งสอนให้ฆราวาสรักษาศีลห้าเป็นประจำ และสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน ถ้าทำได้สองข้อนี้ จะถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนโดยสมบูรณ์ คุณลักษณะพิเศษของหลวงพ่ออุตตมะในการดำรงชีพด้วยภัตตาหาร โดยการตั้งสัจจะฉันเอกามาตั้งแต่ออกธุดงค์กล่าวคือ ฉันด้วยมือ ฉันในบาตร ฉันไม่เกินสามสิบสองคำ และก็ไม่ฉันปลามีเกล็ด หลวงพ่ออุตตมะท่านมีชื่อเสียงโด่งดัง เพราะวัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกที่เกิดประสบการณ์กับผู้คนมากมาย เช่นเรื่องของคุณประภาสทิพโอสถ โดยมีเรื่องราวว่า วันหนึ่งคุณประภาสและก็เพื่อนอีกสี่คน ได้เดินทางกับคณะท่องเที่ยวเพื่อทัศนศึกษาด่านเจดีย์สามองค์ และได้มาถึงวัดหลวงพ่ออุตตมะ จึงเข้ากราบนมัสการที่กุฏิ จึงได้รับเหรียญรุ่นแรกของท่านไปคนละหนึ่งองค์ และได้เดินทางไปยังด่านเจดีย์สามองค์ ซึ่งเป็นเส้นทางที่แคบและก็สูงชัน สองข้างทางก็เป็นเหวลึก เมื่อรถวิ่งไปถึงหมู่บ้านซองกาเลีย ไปเล็กน้อย รถที่นั่งมาก็เกิดพลิกคว่ำแล้วก็ตกไปค้างบนกอไผ่ ก็ไม่ถึงก้นเหวครับ เป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างมาก ผู้โดยสารที่มาด้วยกันต่างก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทาง คุณประภาสและเพื่อนๆก็ไม่ได้รับอันตรายร้ายแรงนอกจากเคล็ดขัดยอกเล็กน้อย ส่วนผู้โดยสารคนอื่นๆบางคนถึงกับบาดเจ็บสาหัส แล้วก็มีการตัดขาก็มีครับ และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ทหารอิสระของอดีตนายกรัฐมนตรีอูนุ ได้ถูกทหารของนายพลเนวินยิงตาย ทหารของนายพลเนวินได้นำระเบิดสังหารถอดสลักไว้ใต้ศพ เพราะคาดว่าเมื่อทหารฝ่ายอูนุทราบเรื่องจะต้องมาดูศพ และก็เป็นเช่นนั้น ทหารฝ่ายอูนุห้านายได้มาดูศพแล้วก็พลิกศพขึ้นมา และระเบิดก็ทำงานทันที ปรากฏว่าทหารทั้งห้านายนั้นไม่ได้รับอันตรายถึงชีวิตครับ เพียงแต่เสื้อกับกางเกงนั้นก็ขาดไปบางส่วน มาทราบกันภายหลังว่าทหารทั้งห้านายมีเหรียญรุ่นสองของหลวงพ่ออุตตมะติดตัวกันทุกคน เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ชาวพม่าในสมัยนั้น หลั่งไหลมาขอเหรียญจากหลวงพ่อไปจนหมด และอีกเหตุการณ์หนึ่งครับครูสมคิดรักวงศ์ ครูโรงเรียนวัดวังวิเวการามได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งลงคะแนน ที่ตำบลไล่โว อำเภอสังขละบุรีซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งในป่า ขณะที่ครูสมคิดเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่กับตำรวจสองนาย ในระหว่างทางครูสมคิดได้เหยียบกับระเบิดที่ผู้ก่อการร้ายได้ฝังไว้ และระเบิดนั้นทำให้นายตำรวจทั้งสองนายนั้นเสียชีวิตทันที แต่ครูสมคิดกลับไม่ได้รับอันตรายถึงชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว เพียงทำให้เสื้อผ้าขาดแล้วก็ตามเนื้อตามตัวก็มีรอยไหม้เกรียม เพราะครูสมคิดห้อยพระหลวงพ่ออุตตมะรุ่นหนึ่งไว้ที่คอนั่นเอง นอกจากเหตุการณ์อัศจรรย์ต่อผู้คนแล้ว หลวงพ่อก็เคยประสบเหตุการณ์อัศจรรย์เช่นกัน เรื่องมีอยู่ว่า โดยปกติหลวงพ่อไม่ค่อยได้อยู่วัดวังวิเวการามเท่าไหร่นัก นอกจากในช่วงเข้าพรรษา เพราะท่านจะรับนิมนต์อยู่ตลอดเวลา อยู่มาวันหนึ่งท่านออกจากวัดวังวิเวการามในช่วงบ่าย เส้นทางก็สูงชันมีเหวขนาบข้าง แล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถตกเหว แต่ปรากฏว่าทุกคนที่เดินทางมาในครั้งนั้นปลอดภัยกันหมด แม้จะมีอาการเคล็ดขัดยอกกันบ้างก็ตาม ต่อมารถตรวจการกรมชลประทานได้มาพบ จึงได้ช่วยเหลือหลวงพ่อและศิษย์ขึ้นมาได้ทั้งหมด และท่านก็ได้เดินทางไปทำกิจนิมนต์ตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตลอดการเป็นสมณะหลวงพ่อมีความเมตตาต่อญาติโยม และสั่งสอนธรรมะให้แก่ศิษย์มาโดยตลอด ท่านจึงเป็นพระที่ได้รับความเคารพศรัทธาจากเหล่าสาธุชนจนถึงปัจจุบันนี้ แม้ว่าท่านจะมรณภาพไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ความศรัทธาของท่านนั้นจนได้รับสมญานามว่า เทพเจ้าแห่งสังขละบุรี ปัจจุบันที่วัดวังวิเวการามได้เก็บรักษาสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของท่านนั้นให้เหล่าสาธุชนได้เดินทางไปกราบไหว้ทุกวันครับ ผมยังไม่มีโอกาสได้เดินทางไปยังวัดวังวิเวการาม เพราะว่าระยะทางนั้นก็ค่อนข้างไกลจากสถานที่พักของผมครับ ผมจึงได้เดินทางไปยังวัดอุดมมงคลจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่หลวงพ่ออุตตมะได้ดำริให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณของหลวงพ่ออุตตมะนั่นเอง ในวัดได้สร้างองค์หลวงพ่ออุตตมะขนาด หน้าตักก็ เก้า เมตร สูง สิบสอง เมตร เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงหลวงพ่ออุตตมะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจชาวพุทธ ใครที่อยู่ใกล้ก็ลองไปทำบุญกันดูนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็จะมีภาพบรรยากาศเป็นวัดอุดมมงคลแบบคร่าวๆให้ชมกันก่อน ส่วนวัดวังวิเวการามผมจะหาโอกาสเดินทางไปในโอกาสต่อๆไป ขอขอบพระคุณการติดตามรับฟังกันมาณโอกาสนี้ครับ ฝากกดติดตามช่อง FaithThaiStory บน YouTube ไว้ด้วยนะครับ ผมยังมีเรื่องราวให้ได้ติดตามกันอีกมากมาย ท่านผู้ฟังสามารถรับชมรับฟังเรื่องราวตำนานครูบาอาจารย์ ตำนานพระพุทธศาสนา ตำนานความศรัทธาและความเชื่อท้องถิ่น รวมถึงเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยความศรัทธา ได้บนช่อง YouTube ช่องนี้ FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดอุดมมงคลนะฮะ ก็จะมี องค์รูปหล่อหลวงพ่ออุตตมะครับองค์ขนาดใหญ่เลยนะฮะอยู่ที่นี่ คือตามประวัติวัดเนี่ยที่นี่หลวงพ่ออุตตมะ ได้ดำริให้สร้างขึ้นนะครับ ในวัดนี้ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับเช่นตรงนี้เป็นพระราหู แล้วก็เป็นพระอินทร์นะครับทรงช้างเอราวัณแล้วถัดไปก็จะเป็นเศียรพระพุทธรูปนะครับแล้วก็เห็น เศียรพญานาคด้วยนะครับที่กำลังทำการก่อสร้างอยู่ เป็นพระราหูครับ ตรงนี้เป็นพระอุโบสถนะฮะ ในศาลาตรงนี้ก็เป็นพระอุปคุต วันนี้วันธรรมดานะครับก็เลยดูเงียบๆหน่อยนะถ้าเกิดเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะกว่านี้ ตรงนี้เป็นพระอุโบสถครับสามารถกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ ขอพรพระได้ครับ ลอดใต้พระอุโบสถไปทางนี้ฮะ ลักษณะสร้างคล้ายๆจะเป็นถ้ำอะไรฮะ